ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับงานใหญ่ของสำนักงานวิจัยแห่งชาติหรือ วช.ซึ่งก็อยู่ภายใต้กระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม อว นั่นเองนะครับที่ได้มีการร่วมมือกับหน่วยงานเครือข่ายระบบวิจัยทั่วประเทศนะครับซึ่งก็จัดงานมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือ Thailand Research Expo สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับแล้วก็จัดขึ้นในปีนี้ภายใต้แนวคิดพลังงานวิจัยสู่ยุคใหม่แห่งอนาคตนะครับงานนี้จัดไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยมีวัตถุประสงค์นะครับเพื่อที่จะเป็นเวทีระดับชาติในการนำเสนอความก้าวหน้าผลงานวิจัยและนวัตกรรมที่มีศักยภาพพร้อมใช้ประโยชน์และถือว่าเป็นการเผยแพร่องค์ความรู้กระจายโอกาสการเข้าถึงฐานข้อมูลความรู้การวิจัยและนวัตกรรมรวมไปถึงการหนุนเสริมให้เกิดการกลไกสนับสนุนและพัฒนาการวิจัยและถ่ายทอดความรู้เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการพัฒนาประเทศต่อไปเชื่อมโยงผู้ผลิตงานวิจัยและผู้ใช้ประโยชน์โดยการบูรณาการเชื่อมโยงความร่วมมือระหว่างองค์กรและเครือข่ายในระบบวิจัยทั่วประเทศนั่นเองครับ